เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เออสวัสดีเพื่อนๆชาวกิลอมเบทุกคน วันนี้นะครับก็พบกับคลิป patch นี้ไปกันประจำอัปเดตของคุกกี้พญาวาฬคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดกันนะผมสำหรับในการจัดอันดับเนี่ยก็เช่นเคยเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเท่านั้น ถ้าเกิดไม่ตรงใจกับใครก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมงั้นเราไปเริ่มจัดอันดับกันเลยดีกว่าเนาะเรามาเริ่มกันที่คุกกี้หน้าปั้นกันนะผมก็อันดับหนึ่งนะผมผมก็ยังยกให้เป็นเครปนะใน patch นี้นะผมเครปเนี่ยยังคงเป็นตัวที่เล่นได้ดีที่สุดทั้งสามด่านในการเล่นชิงถ้วยณ meta ตอนนี้นะผมตอนนี้เนี่ยแม้จะมีวานเข้ามาแต่โดยภาพรวมเนี่ยเซตเครปยังคงแต้มดีกว่าวานโนมทั้งสามด่านเลยนะอาจจะมีด่าน เอ็ม สาม ที่สูสีกันโนมแต่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ยเครปจะโดดจากตัวของวานมาประมาณ สิบ เอ็ม เนาะดังนั้นก็ยังทำให้เครปเนี่ยยังคงเป็นคุกกี้ที่ถ้าใครหาตัวชิงถ้วยดีๆยังคงเป็นตัวที่ดีที่สุดแถมเครปเนี่ยเล่นเป็นผัดสองก็ค่อนข้างโหดเอาไปโยกเล่น Breakout ก็ได้นะผมก็เลยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจที่สุดเลยใน patch นี้ตัวอันดับหนึ่งร่วมนะผมก็จะเป็นตัวฟรีอย่างบีทรูทเนาะบีทรูทเนี่ยเป็นตัวฟรีที่หาได้จากหมวดเนื้อเรื่องนะผมมันไม่ใช่ตัวที่ทำแต้มได้ดีแต่ว่ามันเป็นตัวฟรีที่สามารถหยิบมาใช้งานประทังชีวิตรอก่อนได้นะผมคือด้วยความที่น้องอ่ะเพิ่ง buff มาเมื่อไม่กี่ patch ก่อนมันเลยทำให้แต้มของน้องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่พอใช้ได้นะผมเอาไปเล่นชิงถ้วยเอาไปเล่น Breakout ก็ถือว่าพอทดแทนบางตัวได้นะผมก็เลยทำให้เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จะปั้นอะไรก่อนดียังตัดสินใจไม่ถูกก็ปั้นบีทรูทมาเล่นก่อนได้นะผมอันดับสองนะผมผมก็จะยกให้เป็นตัวของแม่วานเนาะแม่วานเนี่ยมาใหม่ไฟแรงนมแล้วอย่างที่บอกไปว่าถ้าเทียบเรื่องแต้มเนี่ยมันยังด้อยกว่าเครปอยู่ดังนั้นก็เลยให้อยู่เป็นอันดับสองไปเนาะอันดับสามนมก็หล่นลงมาเล็กน้อยอย่างตัวของไนเนตไนเนตเนี่ยในเรื่องการเล่นเป็นผัดแรกผมมองว่ามันโอเคนะก็จะตามตัวของแม่วานแล้วก็เครปอยู่นะผมแต่ว่ามันก็เป็นตัวสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้หลากหลายนะผมเล่นเป็นผัดสองได้เอาไปเล่น Breakout ก็ค่อนข้างดีเพราะว่าจังหวะมันค่อนข้างตอบโจทย์ในภาพรวมเนี่ย patch นี้ผมว่า top three เนี่ยถือว่าโดดเด่นมากทั้งสามตัวเลยนะผมอันดับสี่นะผมลองลงมาหน่อยผมก็จะให้เป็นตัวของเฟเรสเนาะเฟเรสเนี่ยก็เล่นเป็นผัดแรกได้ผัดสองก็ได้เล่นก็โหดเหมือนกันอารมณ์เหมือนเครปเลยแต่ว่าเครปค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีกว่านะผมแล้วก็บวกกับเฟเรสเนี่ยถ้าจะเล่นทำแต้มให้ได้ค่อนข้างดีเนี่ยมันจะมีเซตบางเซตที่ก็เล่นยากแล้วก็มีเงื่อนไขในการเล่นประมาณหนึ่งนะผมก็เลยทำให้หล่นไปอยู่อันดับสี่นั่นเองนะสุดท้ายอันดับห้าห้อยท้ายผมก็จะให้เป็นน้องกล้วยนะผมน้องกล้วยเนี่ยผมมองว่ามันโดดเด่นแค่ในการเล่นเป็นผัดแรกอย่างเดียวนะผมแต่ว่าในการเล่นชิงถ้วยก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคอยู่เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีแต้มก็ถือว่าใช้ได้เลยนะผมและตอนนี้ก็มีผัดสองในเน่ผัดสองลิ้นจี่มาตอบโจทย์กับเซตของกล้วยดังนั้นก็เลยให้อยู่อันดับห้าไปเนาะต่อมาเรามาต่อกันที่ผัดสองหน้าปั้นกันนะผมสำหรับผัดสองเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็นจังหวะต่างๆนะผมซึ่งในแต่ละจังหวะเนี่ยมันจะมีคุกกี้ที่เหมาะสมในแต่ละจังหวะที่ต่างกันออกไปนะเริ่มด้วยตัวของคุกกี้ที่เล่นกับอะไรก็ได้นะผมผัดสองที่เล่นกับอะไรก็ได้เนี่ยผมก็จะยกให้ตัวเดียวคือโสมตัวอื่นเนี่ยผมไม่แนะนำนะผมเพราะว่าใน patch ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยพวกตัวจังหวะเล่นกับอะไรก็ได้เนี่ยจริงๆมันมีอีกหลายตัวเช่นบลูพายล็อบสเตอร์ซอมบี้ตัวพวกเนี้ย มันเล่นได้กับหลายจังหวะเหมือนกันแต่ว่าเรื่องแต้มเนี่ยมันสู้พวกเซตที่เป็นจังหวะเฉพาะของเซตนั้นไม่ได้นะทำให้ผมมองว่าถ้าจะปั้นตัวพวกนี้มาสู้เราดูว่าเราใช้คุกกี้ผัดแรกเป็นตัวอะไรแล้วไปปั้นผัดสองที่เหมาะกับเซตของเรา มันจะคุ้มค่ากว่านะก็เลยไม่แนะนำมากเนาะเลยแนะนำเป็นโสมตัวเดียวที่เป็นตัวฟรีเนาะต่อมาจังหวะเก็บคนละใหญ่หนึ่งขวดเนาะเนื่องด้วยแม่วานเข้ามาเนี่ยเป็นจังหวะที่ใช้ผัดสองแบบนี้เนาะดังนั้นผัดสองเซตประมาณนี้เนี่ยก็จะนิยมใช้เห็นในตัวของตาราง scoreboard มากขึ้นเนาะหลักๆเลยก็จะมีเครปแล้วก็มะนาวที่โดดเด่นขึ้นมาเนาะแล้วก็จะมีตัวของเฟอร์เรสที่ยังใช้ได้อยู่เนาะจริงๆมันก็จะมีพวกมาร์ชพวกเงาะอะไรเงี้ยที่ก็ยังใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าจะไม่นิยมหยิบมาใช้ละเพราะว่าแต้มเนี่ยมันจะสู้พวกสามตัวที่อยู่ในตารางไม่ได้นะต่อมาจังหวะเก็บคนละใหญ่หนึ่งขวดบวกสองขวดเล็กเนาะจังหวะนี้เนี่ยหลักๆเลยจะเอาไว้เล่นกับลิ้นจี่แล้วก็เล่นกับสตีเวียนะผมแล้วก็เล่นกับตัวของไนเนตเนาะก็ที่นิยมเล่นเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นเปปเปอร์มินต์นะผมแล้วก็ลำไยแล้วก็ตัวของยุกว่าประมาณนี้สามตัวนะผมจริงๆก็จะมีสลัดอีกตัวแต่ว่าสลัดเนี่ยแต้มก็จะสู้พวกตัวอื่นไม่ได้เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ใส่เข้ามานะผมต่อมานะผมก็จะเป็นจังหวะเก็บคนละใหญ่หนึ่งขวดบวกกับสามขวดเล็กในจังหวะนี้เนี่ยใน meta นี้ไม่ค่อยนิยมเล่นกันเท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่ก็คือเขาจะไปทางแบบสองขวดใหญ่ไปเลยแบบจังหวะตรงสายไปเลยจะเหมาะกว่าเนาะก็ตอนนี้เนี่ยที่นิยมเล่นจริงๆก็จะมีตัวของวิปปิ้งกับตัวของพายที่จะใช้คำว่านิยมก็ไม่เชิงต้องพูดว่ามันสามารถหยิบมาใช้ได้อยู่ใน meta ปัจจุบันนมบางเซตก็ใช้ได้จังหวะมันยังลงตัวอยู่ต่อมาจังหวะเก็บคนละใหญ่สองขวดนมก็จะเป็นจังหวะที่ช่วงนี้นิยมเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้มันมีลำไยมีเครปอยู่ใน meta เนาะหลักๆที่เห็นหน้าเห็นตาที่ใช้กันเลยนิยมใช้เนี่ยก็จะมีไนเน่ลิ้นจี่แล้วก็ตัวของเกรปฟรุตนมแต่เกรปฟรุตก็จะใช้ยากนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีความยากในการเล่นหรืออาจจะเหมาะกับเฉพาะเซตซะมากกว่าสุดท้ายจังหวะเก็บคนละใหญ่สองขวดบวกกับอีกสองขวดเล็กนมก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่จะเป็นจังหวะที่เฉพาะทางขึ้นไปอีกนะที่เห็นหลักๆใช้กันตอนนี้ก็จะมีสองตัวคือเอลเดอร์กับยูนิคอร์นสลับกันใช้นมจริงๆมันจะมีตัวอื่นอีกแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยเอลเดอร์กับยูนิคอร์นมันสามารถที่จะใช้ครอบคลุมจักรวาลในจังหวะประมาณนี้ได้หมดเลยก็เลยทำให้ผมมองว่าสองตัวนี้โดดเด่นสุดสำหรับตัวที่แนะนำสำหรับผัดสองจังหวะก็จะมีประมาณนี้เนาะอย่างที่บอกว่า meta นี้เนี่ยนิยมเล่นผัดสองที่จังหวะเหมาะสมกับเซตนั้นเป็นหลักนมทีนี้เรามาต่อกันที่คุกกี้ที่ควรมีหรือมีก็ดีเนาะอย่างแรกเลยก็จะเป็นเก็บเหรียญนมก็คือ mint choc cheesecake เอาไปใช้เก็บเหรียญได้ช่วงนี้เนี่ยด่านค่อนข้างสั้นอย่างด่านวิหารเยโดซ่านมผมว่าเอาไปเก็บด่านวิหารเยโดซ่าหรือเอาไปเก็บด่านดอกบัวก็ได้ด่านดอกบัวก็มีอัญมณีเหรียญบัวที่เก็บแล้วก็ได้เหรียญเหมือนกันก็ถือว่าเป็นด่านที่ช่วยในการเก็บเหรียญได้ในช่วงนี้นะผมต่อมาคุกกี้ legendary นะผมใน patch นี้เนี่ยผมจะไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยว patch หน้าเนี่ยมันจะมี legend ตัวใหม่เข้ามาแต่ถ้าใครที่จะอยากปั้นมาใช้ในตอนนี้เนี่ยก็จะแนะนำเป็นลำไยกับลิ้นจี่สองตัวนะผมส่วนตัวอื่นเนี่ยผมไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงนะเพราะว่าเป็นตัวที่เก่าไปแล้วนะผมสุดท้ายก็จะเป็นเหมาะเล่นเบรกนะผมตอนนี้เนี่ยก็นิยมเป็นตัวของวิปปิ้งอ่ะวิปปิ้งก็กลับมาเป็นที่ยอดนิยมอีกครั้งหนึ่งในการเล่น Breakout นะผมใครที่เป็น main Breakout หรือจะหาตัวที่ไว้เล่น Breakout ก็ปั้นวิปปิ้งก็ดีแถมวิปปิ้งก็พอเล่นเป็นผัดสองทดแทนในบางผัดได้เนาะดังนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเนาะสคุกกี้ที่น่าปั้นใน patch นี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะต่อมานะผมเราจะมาพูดกันถึงคุกกี้ที่มาแรงประจำการอัปเดตนี้กันเนาะ ก็ขอพูดถึงตัวที่โดดเด่นใน Breakout ช่วงนี้กันก่อนอย่างตัวของน้องหลามนมน้องหลามเนี่ยก็เป็นตัวล็อกประจำ Breakout ซีซั่นปัจจุบันเนาะอย่างตัวของซีซั่นตัวชูการ์เทียนมดังนั้นใครที่จะปั้นมาเล่น Breakout ช่วงนี้เนี่ยตัวของฉลามเชอร์เบตถือว่าเป็นตัวจำเป็นนั่นเองนะต่อมานะผมตัวนี้ขาดไม่ได้เลยก็คืออมยิ้มอมยิ้มเนี่ยเด่นทั้งในการเล่นเบรกแล้วก็ชิงถ้วยนะช่วงนี้เลยด้วยการมาใหม่ของ เอ็ม สี่ ใหม่นะผมซากโบราณในความทรงจำครั้งเก่าบวกกับ Breakout ชูการ์เทียเนี่ยทำให้ตอนนี้อมยิ้มกลับมาใช้งานได้ดีขึ้นมากเนาะโอเคสำหรับพวกตัว Breakout เนี่ยที่เด่นๆก็จะมีสองตัวประมาณนี้นะผมส่วนตัวอื่นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทดแทนใช้กันได้แล้วก็จะมีพวกตัวที่เด่นในการชิงถ้วยขึ้นมาบ้างอย่างการมาใหม่ของด่าน เอ็ม สี่ นะผมซากโบราณในความทรงจำครั้งเก่าก็นอกจากอมยิ้มเนี่ยก็จะมีน้องต่ายอ่ะที่กลับมาเล่นได้ดีขึ้นมีตัวของเลมอนสมุนไพรจิ้งจอกเก้าหางน้องโดนัทตัวพวกนี้มันจะเป็นตัวที่เป็นตัวเฉพาะทางแล้ว เอ็ม สี่ ใหม่เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์กับความสามารถของตัวพวกนี้พอดีถ้าจะให้แนะนำจริงๆใน patch นี้เนี่ยผมว่าให้ไปโฟกัสอมยิ้มจะดีสุดเพราะว่าอมยิ้มเนี่ยตอนนี้ใช้งานได้หลากหลายแล้วก็ฉลามเชอร์เบตเพราะว่าฉลามเชอร์เบตเนี่ยก็เป็นตัวล็อกประจำ Breakout นั่นเองต่อมาเราจะมาพูดถึงคุกกี้ที่ความน่าปั้น drop ลงนะผมก็จะพูดถึงคุกกี้ที่ผมให้ drop จากตารางไปตัวแรกก็จะเป็นยุกวานะผมเหตุผลที่ผมให้ยุกวาลงจากตารางเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่า patch เนี้ยแต้มมันเริ่มสู้พวกตัว epic ใหม่ๆเริ่มไม่ไหวละในการเล่นเป็นผลัดสองเนี่ยตอนนี้ก็โดนตัวของน้องมิ้นท์นมเข้ามาทำหน้าที่แทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถามว่ามันถึงขั้นที่ drop หรือไม่น่าใช้เลยไหมผมว่ามันก็ยังใช้ได้นมใครอยากใช้ก็ใช้ได้เนาะมันก็ยังเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่ใน patch ปัจจุบันนมเล่นได้หลากหลายเหมือนกันเอาไปเล่นเป็นผลัดสองก็ได้เอาไปเล่นเป็นผลัดแรกก็ยังถือว่าโอเคอยู่แต้มก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนมตัวต่อมาก็จะเป็นตัวที่ผมให้อันดับควบคู่กันมาก็จะเป็นตัวของน้องวัวน้องวัวเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นตัวที่เล่นได้ดีเหมือนกันนะในปัจจุบันเนี่ยก็ยังติด top scoreboard อยู่ในตัวของด่าน เอ็ม สอง ด่านเยดูซ่านะผมแต่ว่าก็เป็นเซตที่ค่อนข้างต้องมีเทคนิคในการเล่นนิดนึงก็เลยทำให้ตัวของน้องวัวเนี่ยอาจจะใช้งานยากนิดหน่อยนะผมใน meta ปัจจุบันตอนนี้เนาะในภาพรวมเรื่องแต้มเนี่ยแน่นอนมันก็สู้ตัวใหม่ๆไม่ไหวเหมือนกันพูดกันตามตรงเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยมันโดนแม่วานกบด้วยก็ส่วนหนึ่งนะผมมันก็เลยทำให้ patch เนี้ยผมอาจจะให้ drop ออกจากตารางไปนะแต่ถ้าใครปั้นมาถามว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมมันยังใช้ได้อยู่แต่อาจจะไม่แนะนำในการปั้นมากขนาดนั้นแล้วนั่นเองต่อมานะผมเราจะมาต่อกันที่คุกกี้ Legendary กันก็สำหรับใครที่จะปั้น Legendary นะผมผมอยากให้หยุดไว้ก่อนหยุดแบบไม่มีอะไรขวางกั้นนะผมเพราะว่า patch หน้าเนี่ยมันจะมี Legendary ใหม่เข้ามาแล้วนะซึ่งแน่นอนถ้า Legend ใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะทุบตารางสกอร์แล้วก็ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่ถ้าคุณคิดว่าปั้นมาแล้วคุณแบบปั้นได้ไม่สุด Legend ตัวใหม่เราเป็นสายฟรีเราปั้น candy ไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าก็ทำตัวเก่าๆให้มันตันๆไปเลยก็ได้ลำไยลิ้นจี่อะไรเงี้ยคุณก็ทำไปเลยก็ได้เพราะว่ากว่า Legend ใหม่จะเริ่มแบบมีวัตถุดิบมาขายอ่ะมันต้องใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนหลังจากที่ตัวมันเข้ามาเนาะพอถึงเวลาตอนนั้นปุ๊บอะอำนาจของตัวใหม่อะมันก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดใครที่จะปั้นลิ้นจี่ลำไยผมก็ยังมองว่าเป็นตัวที่ดีนะเพราะว่าต่อให้ชิงถ้วยจะเป็นอันดับสองอันดับสามก็ตามแต่ว่าในการเล่นเบรกผมก็ยังเชื่อว่าเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์เหมือนเดิมเนาะโอเคส สถานการณ์ Legendary ก็จะมีประมาณนี้เนาะเพราะว่า legend ใหม่ใกล้เข้ามา legend เก่าก็เริ่มเตรียมตกกระป๋องนั่นเองต่อมาสัตว์เลี้ยงหนมสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เหมือนเดิมปั้นคุกกี้คู่หูตัวไหนก็ปั้นสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเนาะเพราะว่าจะได้เรื่องของ combo bonus ที่จะช่วยทำแต้มได้เยอะขึ้นเนาะก็จะมีน้อยกรณีมากนะที่ใช้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นจะดีกว่าเนาะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงสายชุบเอาไปเป็นสัตว์เลี้ยงสายชุบเล่น Breakout อะไรเงี้ยอืมมันก็จะมีกรณีนั้นบ้างแต่โดยภาพรวมส่วนใหญ่นะก็จะนิยมเล่นกับสัตว์เลี้ยงตัวเองต่อมาเรามาจบกันที่สมบัติกันเนาะสำหรับสมบัติเนี่ยขอพูดถึงสมบัติ buff กันก่อนอย่างปืนฉีดน้ำมาน้ำบุ๋งบุ๋งเนาะเป็นสมบัติใหม่ที่เพิ่งถูกปรับมาเนาะตอนแรกเนี่ยมันเป็นสมบัติที่มีความสามารถในการให้แต้มแล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่แต่ตอนนี้เนี่ยถูกตัดความสามารถฟังก์ชันในการเพิ่มคะแนนเยลลี่ออกเหลือแค่เด้งแต้มอย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนการทำงานจากสมบัติที่วนตาม cooldown ปกติกลายเป็นสมบัติที่เป็นสาย speed นะผมก็คือวนตามความเร็วเนาะยิ่งวิ่งเร็วก็จะยิ่งวน cooldown ได้เร็วนะผมดังนั้นสมบัติชิ้นนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคุกกี้สายพุ่งหลายตัวไม่ว่าจะเป็นวัวแม่วานอะไรพวกนี้นะผมที่นิยมเล่นกันตัว legend หลายตัวก็ใช้ได้นะผมส่วนสมบัติทำแต้มเนี่ยถ้าดูจากตารางก็จะเห็นว่าไม่ต่างอะไรจากเดิมเพราะว่า patch นี้เนี่ยมันมีสมบัติปืนฉีดน้ำมาซึ่งปืนฉีดน้ำเนี่ยผมยัดไปอยู่ในสาย speed นะผมดังนั้นสมบัติทำแต้มที่นิยมใน meta นี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมคือพวกหูฟังวาฟเฟิลปอมปอมฟักทองประดับ Happy Party ธนูเงาะสุดแม่นกรงเล็บมังกรจิ๋วเมล็ดเขียวนะผมเครื่องพิมพ์ดีดเป็นชิ้นที่ใช้ได้ดีใน meta ปัจจุบันตอนนี้เนาะสำหรับสมบัติ epic นะผมส่วนชิ้นอื่นเนี่ยจะเป็นชิ้นที่เหมาะกับ combo หรืออาจจะเป็นชิ้นที่ต้องดู cool time หรือดูความเหมาะสมนิดนึงนะผมต่อมาสมบัติเยลลี่หมี patch นี้เนี่ยสมบัติเยลลี่หมีค่อนข้างกลับมาฮอตฮิตมากนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวของสปอตไลท์แหวนหมีผีหมีก็ทั้งในตัวของ Breakout แล้วก็ในชิงถ้วยปัจจุบัน เอ็ม สี่ เนี่ยใช้งานสมบัติหมีดีมากนะผมก็เลยทำให้ patch นี้สมบัติสายเยลลี่หมีเนี่ยค่อนข้างกลับเข้าตารางมากขึ้นโดยเฉพาะแหวนหมีสีเหลืองเนี่ยเห็นได้กับหลายเซตมากนะผมหรือสปอตไลท์ก็เอาไว้เล่นกับ combo ได้หลายเซตเนาะในการเล่นชิงถ้วยนะผมต่อมานะผมก็จะเป็นตัวของสมบัติสายเยลลี่สมบัติสายเยลลี่ใน patch นี้เนี่ยอาจจะมองว่าเฉยๆนะผม patch นี้เนี่ยที่แบบนิยมเล่นจริงๆก็จะมีแค่ในตัวของ เอ็ม สาม เป็นหลักส่วนใน Breakout เนี่ยก็จะเล่นกับผลัด Whipping อะไรแบบนี้นะอ๋อแล้วก็ในการเล่นผลัดแรกก็อาจจะมีบ้างเพราะว่าผลัดแรกตอนนี้เขาก็มีใช้ลุงหมึกในการเล่นด่านตัวของ Breakout Sugar Tear ถูกไหมแล้วก็มีตัวของน้องครีมโซดาอะไรพวกนี้เขาก็สลับกันใช้นะก็อาจจะมีได้ใช้บ้างนะอย่างพวกพรมแดงหรือหอยสังอะไรพวกนี้นะต่อมาสมบัติสาย speed นะสมบัติสาย speed เนี่ยอย่างที่บอกว่า patch เนี้ยมีปืนฉีดน้ำเข้ามา buff มาใหม่นะแล้วก็เปลี่ยนกลายเป็นสมบัติสาย speed เต็มตัวเนาะซึ่งก็เป็นสมบัติที่แต้มดีมากนะถ้าเกิดใครที่เป็นเล่นคุกกี้สายพุ่งไม่ว่าจะเป็นน้องวัวแม่วานอะไรพวกเนี้ยแนะนำให้ทำเลยนะอย่างตัวของปืนฉีดน้ำเนาะส่วนท้องฟ้าจำลองเนี่ยแต้มก็ยังถือว่าดีเหมือนกันก็สองชิ้นเนี่ยแต้มสูสีกันนะส่วนอีกสามชิ้นที่เหลือเนี่ยเป็นชิ้น tier รองนะอย่างแคนดี้ดาวตกจระแสง clover แล้วก็ดาบนะก็จะเหมาะใช้กับเฉพาะ combo มากกว่าต่อมานะผมก็จะเป็นสมบัติสายทำลายสมบัติสายทำลายเนี่ยเหมาะเล่น Breakout แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะก็เลยอาจจะไม่ได้อะไรมากเนาะต่อมาสมบัติที่ควรมีนะผมก็แนะนำเป็นเครื่องยนต์ไข่ชุบเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นสมบัติสามัญที่สามารถเอาไปเล่นได้หลากหลายนะเครื่องยนต์เนี่ยเพิ่ม speed สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้หลายเซตเนี่ยเก็บขวดเลือดได้แล้วก็กินระยะได้เยอะขึ้นเอาไปต่อ combo กับสาย speed เพิ่มแต้มก็ได้ เอาไปเล่นเซตปกติก็ได้ ก็ถือว่าเป็นสมบัติสามัญนม แล้วก็ตัวของไข่ชุบชิ้นนี้ก็จะช่วยชุบชีวิตทำให้หลายเซตเนี่ยต่อเติมจังหวะได้ดีขึ้น โดยเฉพาะใน Breakout เนี่ยมันค่อนข้างเป็นสมบัติสำคัญนม ส่วนขวดพุ่งเนี่ยอันนี้เป็นชิ้นที่ดีแต่ว่าอาจจะเหมาะกับเฉพาะเซตซะมากกว่า แล้วก็ชิ้นอื่นเนี่ยจะเป็นชิ้น tier รองเนาะที่จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่าบางทีก็มีหยิบมาใช้บ้างเพื่อเอามาต่อเติม combo นม สุดท้ายก็จะเป็นสมบัติ Legendary นม ก็จะมีตรีศูนย์กับฝนดาวตกเนาะตรีศูนย์ patch นี้ผมว่าใช้งานได้ดีนมใช้งานง่าย แต่ว่ามันก็จะเป็นชิ้นที่สามารถเอาสมบัติ epic ที่ผมพูดในสมบัติทำแต้มอ่ะสามารถเอามาใช้ทดแทนได้เลยนมพวกฟักทอง ธนูเงาะเมล็ดเขียว หูฟังอะไรพวกเนี้ยสามารถเอามาใช้แทนได้นมแต่แต้มก็จะน้อยกว่าเล็กน้อยเนาะส่วนฝนดาวตกชิ้นนี้เป็นชิ้นเฉพาะทางนมที่เห็นตอนนี้หลักๆก็จะมีแค่ใน Breakout เอาไว้เล่นกับผัดวิปปิ้งเอาไปเล่นใน เอ็ม สาม จะเห็นเท่านี้เท่านั้นนมเพราะว่าใน เอ็ม สาม เนี่ยเป็นด่านสายเยลลี่ที่ยังใช้ได้อยู่ ดังนั้นถ้าเกิด เอ็ม สาม ใน patch หน้าเนี่ยไม่ใช่ด่านสายเยลลี่ปุ๊บตัวของฝนดาวตกก็จะ drop ลงไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้ชิงถ้วยคือได้เห็นแค่ใน เอ็ม สาม อย่างเดียวจริงๆนมสำหรับฝนดาวตกเนาะ patch เนี้ยผมก็เลยอาจจะให้ตรีศูนย์มีภาษีที่ดีกว่านมหรือถ้าใครที่เป็น main Breakout จริงๆเนี่ยยังไงฝนดาวตกก็ยังถือว่าเป็นชิ้นที่สำคัญนมดังนั้นถ้าทำได้ก็ทำทั้งคู่เลยก็ดี แต่ถ้าต้องเลือกจริงๆเนี่ย patch นี้ผมอาจจะให้ตรีศูนย์มากกว่าอย่างที่บอกเนาะก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ patch นี้ป้ายการประจำอัปเดตของคุกกี้พญาวาฬหรือแม่วานกันนมก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถ comment สอบถามไปได้นมเดี๋ยวผมจะไปตอบ comment ให้เนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย